สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BABYDean to Grow โตไปกับน้องดีนะคะ วันนี้แม่แอมแล้วก็ป๊าป๊าฟิล์มนะคะ จะมาแชร์ค่าใช้จ่ายตั้งแต่เรารู้ว่าเราตั้งครรภ์น้องดีน จนถึงผ่าคลอดนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ วันนี้นะคะแม่ก็จะแบ่งค่าใช้จ่ายออกเป็น2ส่วนก็คือค่าใช้จ่ายตั้งแต่ฝากครรภ์เนาะ ตั้งแต่เรารู้ว่าตั้งครรภ์จน ฝากครรภ์ครั้งสุดท้ายกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแพ็กเกจผ่าคลอดนั่นเอง ก่อนอื่นเราจะบอกก่อนว่าเราเป็นคนจังหวัดระยองเนอะเพราะฉะนั้นเป็นค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลเอกชนของจังหวัดระยอง ที่แม่ฝากครรภ์ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนั่นเอง ส่วนแรกนะแม่จะพูดก่อนว่าเมื่อแม่รู้ว่าแม่นะคะ มีน้องก็คือตรวจปัสสาวะแล้วขึ้น2ขีดใช่ไหมแม่ก็ไปหาคุณหมอ ทีนี้คุณหมอก็จะมีการเช็คการตั้งครรภ์ให้คุณแม่เลือกอยู่2แบบ ก็จะมีในเรื่องของตรวจปัสสาวะกับเจาะเลือด แต่แม่นะคะ ก็เลือกวิธีการเจาะเลือด พอเจาะเลือดเสร็จแล้วก็พบว่าเม็ดเลือดขาวมากกว่าปกติก็หมายถึงว่าตั้งครรภ์นั่นเอง คุณหมอนะคะก็ได้ทำการซาวเพื่อหาตัวอ่อนเนาะ แล้วก็พบว่ามีตัวอ่อนเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายทั้งเจาะเลือดแล้วก็ ซาวตรงนี้ก็ประมาณ 4,700 บาท หลังจากนั้นคุณหมอนะคะก็นัดพบแม่อีกตอน 3 เดือนเพื่อที่ทำการฝากครรภ์นั่นเอง ในแต่ละคุณหมอนะคะก็จะมีการฝากครรภ์รับฝากครรภ์ที่แตกต่างกันสำหรับคุณแม่นะคะก็คือคุณหมอรับตอน 3 เดือน พอ 3 เดือนใช่ไหมคะ คุณหมอก็จะนัดคือตรวจเลือดก็เพื่อหา HIV ทาลัสซีเมีย แล้วก็ฉีดวัคซีนเข็มแรกก็คือบาดทะยักนั่นเอง แม่ก็จะพูดรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับการฝากครรภ์ทั้งหมดเนาะว่าการฝากครรภ์นะคะเราคุณหมอนะคะจะซาว2ครั้งก็คือตอน 5 เดือนกับตอน 7 เดือนนะคะสำหรับคุณแม่นะแล้วก็จะมีการฉีดวัคซีน 2 เข็มก็คือวัคซีนบาดทะยัก1ครั้งและอีกครั้งก็คือ
อืม คอตีบไอกล
คอตีบไอกลบาดทะยักอีก1ครั้งนะคะแล้วก็จะมีการตรวจเลือด2ครั้งเนอะสำหรับคุณหมอเราเนาะก็จะมีการตรวจเลือดครั้งแรกก็คือฝากครรภ์ตอน3เดือนกับอีกครั้งก็คือไตรมาสที่3เพื่อเช็คว่าคุณแม่มีความผิดปกติอะไรบ้างหรือเปล่าอาจจะมีความแบบมีโรคแทรกซ้อนพวกเบาหวานหรือว่าอะไรก็ตามอาจจะเป็น ในส่วนนี้คุณหมอแต่ละคนก็จะ แตกต่างกันไปแล้วแต่เคสของคุณหมอว่าจะตรวจกี่ครั้งเนาะค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณแม่นะคะ ตอนฝากครรภ์เนาะประมาณ 32,800 บาทนั่นเอง ต่อไปนะคะจะให้ป๊าป๊านะคะได้บอกว่าแพ็กเกจคลอดมีอะไรบ้างค่าใช้จ่ายมีส่วนไหนบ้างนะคะ ค่ะ
มีอะไรบ้างแพ็กเกจคลอดเหรอ แพ็กเกจคลอดก็จะเป็นแบบ4วัน3คืนนะครับผม ราคาในส่วนของแพ็กเกจอะก็จะรวมในส่วนของ ค่าหมอสูนะครับหมอวิสัญญีห้องคลอดห้องผ่าตัดแล้วก็ห้องพักนะครับผมเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะอันเนี้ย ทั้งหมด52,900 บาทนะครับ ราคาเนี้ยเป็นราคาสตาร์ทนะครับผมหมายความว่ามันเป็นราคาเริ่มต้นแต่ว่าเวลาที่เราจ่ายจริงอ่ะแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องมีการชาร์จขึ้นครับซึ่งส่วนที่ชาร์จขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็น ตั้งแต่พวกค่าใช้จ่ายเช่นของลูกอย่างเงี้ยอาจจะมีแพมเพิร์สพวกนมอะไรพวกเนี้ยครับคือบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอามาใช่ไหมเราไม่ได้เตรียมมาเนี่ยโรงพยาบาลเขาเตรียมให้ก็จะมีการชาร์จเข้าไป แล้วก็บางคนเนี่ยเขาจะมีเคสเช่นแบบว่า มีการแทรกซ้อนใช่ไหมมีการแทรกซ้อนสมมติว่าเลือดออกเยอะอย่างเช่นเคสนี้ก็จะเป็นแบบเลือดออกเยอะก็เขาก็จะมีการ
มีค่ายาเพิ่มขึ้น
ให้เลือด มีค่ายามีให้เลือดก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายส่วนเนี้ยมีการบวก
เพิ่มขึ้น
up เพิ่มขึ้นไปจากราคาสตาร์ทที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ ค่าลูบด้วยค่าลูบนี่ก็ต่างหาก ค่าลูบมันที่เราทำมาประมาณเท่าไหร่นะ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท ก็คือค่ารูปที่เหมือนกับเป็นปั๊มเท้าอะครับปั๊มเท้าปั๊มมือปั๊มเท้าแล้วก็จะมีรูปลูก อันนั้นก็จะเป็นต่างหากซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาส่วนนั้นเนี่ยมันก็จะถูกรวมเข้าไปในค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยครับซึ่งสตาร์ทเนี่ยที่เราแจ้งไปมันคือ52,900 ใช่ไหมครับ
คือแพ็กเกจเริ่มต้นของการผ่าคลอดโดยที่ไม่มีอะไรแทรกซ้อนเลยก็คือ 52,900
อืม อืม ใช่แต่สุดท้ายแล้วที่เราจ่ายจริงอะที่เราจ่ายจริงนะครับที่เราจ่ายจริงมันก็คือทั้งหมดเกือบ62,000 บาท ครับรวมทั้งหมดนะฮะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือบวกไปอีกเกือบเกือบหมื่นนะครับจากราคาสตาร์ทที่เขาแจ้งมานะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตั้งแต่เรารู้ว่าเราตั้งครรภ์จนถึงผ่าคลอดน้องดีนออกมาเนาะทั้งหมดประมาณ 94,800 บาท แต่แม่อยากให้ตีค่าใช้จ่ายเป็นเลขกลมๆก็คือเผื่อไว้เลยคือ100,000เนาะเผื่อว่าเกิดอาการโรคแทรกซ้อนอะไร แล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็เลยอยากให้ตีไว้ประมาณ 100,000 บาทนั่นเอง
อืม โอเคก็ราคานั้นก็จะเป็นราคาสำหรับ ฝากครรภ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผ่าคลอดออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยเด็กออกมาหนึ่งคนก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเฉลี่ยอยู่ที่เท่านี้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่รวมในส่วนของพวกข้าวของเครื่องใช้ของลูกเลยนะครับ เช่นรถเข็นเช่นขวดนม ผ้าอ้อม ชุดเด็ก แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ต้องซื้อให้ลูกครับผมอันนี้ยังไม่รวมนะฮะ ถ้าเกิดให้บวกตรงนี้ไปก็ มันก็เฉลี่ยนะครับแล้วแต่คนนะก็เบ็ดเสร็จแล้วอาจจะสักหมื่นหมื่นถึง20,000อะไรพวกเนี้ยครับบวกอัพขึ้นไปอีกอันนั้นคือในส่วนของของใช้ของลูกนะครับ อืม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นคลิปสำหรับการแชร์ประสบการณ์ แชร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการที่คลอดเด็กออกมา1คนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับหวังว่าลูกกันก็จะได้เห็นคลิปนี้แล้วแบบว่าเข้าใจรายละเอียดแล้วก็ จะได้เตรียมพร้อมสำหรับ อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับผม ก็ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ